อ่ะยังอยู่ที่ข่าวการท่องเที่ยวนะครับไปที่สงขลา สงขลานี่เขาเน้นย้ำให้เป็นเมืองแห่งกีฬานะครับในเมื่อจะเป็นกีฬาแล้วก็ต้องเน้นเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงกีฬาด้วยนะครับล่าสุดนั้นทททร่วมกับจังหวัดสงขลา เปิดตัวกิจกรรม Amazing Multi Surf Festival at Songkhla นะครับเป็นหนึ่งของการท่องเที่ยวเชิงกีฬาหวังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างมูลค่าเพิ่มด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลาครับ ที่ลานกิจกรรมหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ดรนาทีรัชกิจประการ ประธานคณะที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรี นายอนุทินชาญวีรกูล เป็นประธานเปิดกิจกรรม Amazing Multi Surf Festival at Songkhla โดยดรนาทีรัชกิจประการเปิดเผยว่าการจัดงานดังกล่าวเพื่อสร้างกระแสตื่นตัวในเรื่องของ sport tourism ดึงดูดนักท่องเที่ยวที่รักความท้าทาย เอาใจนักท่องเที่ยวสายบอร์ดให้สัมผัสการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ในกีฬาสุด extreme อย่างเซิร์ฟสเก็ตและเซิร์ฟบอร์ด ที่กำลังได้รับความนิยมในประเทศไทยด้วยศักยภาพความพร้อมในทุกด้านทั้งแหล่งท่องเที่ยว โรงแรม ร้านอาหาร และสิ่งอำนวยความสะดวกที่สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีนะครับทททจึงเลือกจังหวัดสงขลาเป็นหนึ่งในสามจังหวัดได้แก่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์จังหวัดสงขลาและจังหวัดภูเก็ตในการจัดงาน เป็นกิจกรรมที่จะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬาและยกระดับสู่เมืองท่องเที่ยวที่เป็น sport tourism destination นะครับสร้างความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยให้กับนักกีฬาและนักท่องเที่ยว รวมถึงให้พี่น้องประชาชนนะครับหันมาสนใจสุขภาพมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้ภายในงานจัดกิจกรรมภายใต้มาตรการ COVID Free Setting ครับ
โดยงานจะมีไปจนถึงวันที่ สิบเก้า มิถุนายนนี้ค่ะ จะมีการแข่งขันกีฬา Extreme ตื่นตา เร้าใจกับ Extreme Show กิจกรรมร่วมสนุกลุ้นของรางวัล เลือกชมชิม สินค้าบรอดแบนด์นะคะ ชั้นนำในราคาพิเศษ อิ่มอร่อยกับร้านอาหารนานาชนิด แล้วก็สนุกสนานกับเสียงเพลงจากมินิคอนเสิร์ตชมฟรีตลอดทั้งงานค่ะ โดยผู้ที่เข้าร่วมงานนะคะ ต้องแสดงผลการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ครบ สอง เข็มนั่นเองค่ะ
ครับในประเทศไทยเราเพิ่งจะเห็นการท่องเที่ยวเชิงกีฬาไม่นานที่ผ่านมานะครับเป็นแบบนี้เมื่อก่อนก็บอกว่าน่าจะเป็นการออกกำลังกายมากกว่า แต่นี้มันสามารถจะดึงคนต่างถิ่น
ค่ะ
เข้ามาในพื้นที่มาแข่งขันแล้วก็ได้ท่องเที่ยวเพิ่มไปด้วยนะครับ
ค่ะแล้วก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะคะในกลุ่มของวัยรุ่นเด็กๆ
อืม
เราก็เห็นเล่นกันเยอะเลย
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ